เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเหตุการณ์แปลก ๆ ที่เกิดขึ้นในวันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแบบ เราเหลือบไปมองนาฬิกาแล้วเห็นเลข สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง พอดีเป๊ะ
ครับ
หรืออยู่ดีๆ ก็นึกถึงเพื่อนเก่าที่แบบไม่ได้คุยกันมาเป็นปี แล้วอีกแป๊บเดียวเขาก็โทรมาจริง
เป็นบ่อยเลยครับ เป็นโมเมนต์ที่ทำให้เราต้องหยุดคิดแวบหนึ่งเลยนะว่า เอ๊ะ มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
ๆ ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะแบบปัดมันทิ้งไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อ
ครับ
แต่วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเป็นบทถอดความจากวิดีโอในช่อง YouTube ชื่อ Spiritual Portal
อืม
เขาเสนอแนวคิดที่ท้าทายมากเลยค่ะว่า เหตุการณ์พวกนี้ไม่ใช่ความบังเอิญเลย แต่เป็นสัญญาณที่จักรวาลพยายามจะสื่อสารกับเราโดยตรง วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันค่ะว่า ไอ้ภาษาของจักรวาลที่ว่าเนี้ยมันคืออะไร สัญญาณมีหน้าตาแบบไหน แล้วเราจะเข้าใจมันได้ยังไง เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะไอเดียหลักกันก่อนเลย
ครับ
แนวคิดพื้นฐานที่สุดของแหล่งข้อมูลนี้ก็คือ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ
โห
ทุกอย่างคือข้อความที่ถูกจัดวางมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยค่ะ แม้กระทั่งการที่ใครคนหนึ่งได้มาฟังเรื่องนี้ในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดวางเหมือนกัน
เป็นกรอบความคิดที่เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตประจำวันไปหมดเลยนะครับ
ใช่
จากโลกที่แบบเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เหตุการณ์สุ่มๆ กลายเป็นโลกที่มีความหมายซ่อนอยู่ในทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลยังอ้างอิงถึงบุคคลคนหนึ่งชื่อโดโลเรส แคนอน
อ๋อครับ
ที่เขาใช้เวลากว่า สี่สิบ ปีศึกษาเรื่องจิตใต้สำนึก แล้วก็พบว่าจักรวาลเนี่ยมีจิตสำนึก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตื่นรู้ แล้วก็พยายามสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลา
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือ การสื่อสารที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาในรูปแบบอีเมลหรือข้อความแบบที่เราคุยกัน
ค่ะ
แต่มันเป็นภาษาที่อยู่เหนือคำพูดเลย เป็นภาษาของสัญลักษณ์ สัญญาณ แล้วก็ความรู้สึก
อืม
ซึ่งแนวคิดนี้มันท้าทายให้เรามองตัวเองเปลี่ยนไปเลยนะ จากที่เคยรู้สึกว่าเราตัวคนเดียวเผชิญโลกคนเดียว กลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือว่าเราได้รับการนำทางอยู่ตลอดเวลา
เหมือนมี จี พี เอส ส่วนตัวนำทางชีวิตอยู่ตลอดเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ แล้วแหล่งข้อมูลเขาอธิบายกลไกเบื้องหลังไว้น่าสนใจมาก ว่าปรากฏการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงในคลื่นพลังงานของเรา
อ๋อ
ซึ่งมันส่งสัญญาณออกไป แล้วจักรวาลก็ตอบสนองทันที สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เลยถูกเรียกว่าจังหวะเวลาแห่งสวรรค์หรือ divine timing
Divine Timing
ใช่ครับ คือเป็นช่วงเวลาที่เราพร้อมจะรับสารนั้นแล้วจริง ๆ ไม่ใช่เมื่อวาน ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่เป็นวันนี้
โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์หลักแล้วว่าจักรวาลพยายามสื่อสารกับเรา คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาพูดกับเรายังไงล่ะ
นั่นแหละสิครับ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าทึ่งขึ้นเรื่อยๆ แหล่งข้อมูลเขาระบุประเภทของสัญญาณไว้ชัดเจนเลย เจ็ด รูปแบบที่เขาเรียกว่า Cosmic Breadcrumbs
เสกขนมปังจากจักรวาล
ใช่ค่ะ เหมือนเศษขนมปังจากจักรวาล แล้วเขายังบอกด้วยนะคะว่าในช่วง ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เราต้องเคยเจออย่างน้อย สาม อย่างในนี้แน่นอน
การใช้คำว่าเศษขนมปังนี่ก็น่ารักดีนะครับ เหมือนนิทานฮันเซลกับเกรเทลเลย
ใช่เลย
เหมือนมีใครโปรยทางไว้ให้เราเดินตามไปทีละก้าว
ภาพนั้นเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกที่หลายคนเจอบ่อยสุดๆเลยนะคะ ตัวเลขที่ซ้ำกัน
อ่า อันนี้เจอบ่อยจริง
ใช่ไหมคะ เวลาเรามองนาฬิกาเจอ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง สองจุดสองสอง หรือเห็นเลข สี่สี่สี่ บนป้ายทะเบียนรถ แหล่งข้อมูลบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการดาวน์โหลดเชิงตัวเลขที่มีความหมายเฉพาะเจาะจง
ครับ
เช่น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง หมายถึง ตื่นรู้ สองสองสอง ก็คือเชื่อมั่นในกระบวนการ สามสามสาม คือคุณได้รับการปกป้อง
อืม
สี่สี่สี่ คือคุณมาถูกทางแล้ว และ ห้าห้าห้า คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง
อ่า จริง ๆ เรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาเรียกว่า ปรากฏการณ์บาเดอร์ไมน์ฮอฟได้เลยนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
คือพอเราเริ่มสังเกตอะไรบางอย่าง เราจะรู้สึกว่าเราเห็นมันบ่อยขึ้นทุกที่เลย
ใช่ใช่ใช่
แต่แหล่งข้อมูลนี้ให้ความหมายเชิงจิตวิญญาณเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง คือมองว่าการที่เราเริ่มสังเกต นั่นแหละคือการที่เราเริ่มเปิดรับสัญญาณแล้วจริง
เป็นการเพิ่มมิติความหมายเข้าไปให้กับสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้ว น่าสนใจมากค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ อุปสรรคที่ไม่คาดฝัน
ๆ อุปสรรค
ใช่ค่ะ แบบแผนที่วางไว้พัง รถติดจนไปไม่ทันนัดสำคัญ งานที่อยากได้ก็ไม่ได้ แหล่งข้อมูลบอกว่านี่ไม่ใช่การลงโทษนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนเส้นทางหรือ redirection
อ๋อ
เหมือนจักรวาลกำลังบอกเราว่า อย่าไปทางนี้เลย มีทางที่ดีกว่ารออยู่
เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า cognitive reframing คือการมองเรื่องลบให้เป็นบวก แต่ในที่นี้คือมันลึกไปกว่านั้นอีก
อืม
คือไม่ใช่แค่เราคิดเอง แต่เหมือนมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังจัดฉากเพื่อปกป้องเราอยู่จริง
พลิกจากความผิดหวังให้กลายเป็นความขอบคุณได้เลย ข้อ สาม ค่ะ ความคิดถึงใครบางคนอย่างฉับพลัน
ๆ ครับ
อยู่ดีๆ ก็นึกถึงเพื่อนสมัยมัธยมที่ไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ไปเจอเขาโดยบังเอิญที่ร้านกาแฟ
อ่ะฮะ
แหล่งข้อมูลเรียกสิ่งนี้ว่า quantum entanglement
Quantum Entanglement อืม ตรงนี้ต้องขยายความนิดหนึ่งครับว่าคำนี้ในทางฟิสิกส์จริง ๆ ความหมายมันจะเฉพาะเจาะจงมาก
ค่ะ
แต่ในบริบทนี้เขาคงใช้ในเชิงเปรียบเทียบมากกว่า เพื่ออธิบายความรู้สึกเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้ง อธิบายไม่ได้ เหมือนความคิดเรามันเดินทางไปแตะกับอีกคนหนึ่งได้
เป็นการใช้คำวิทยาศาสตร์มาอธิบายปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณ
ครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ต่อกันที่ข้อ สี่ ค่ะ ความรู้สึกทางกาย
ครับ
อาการขนลุกซู่เวลาได้ยินความจริงบางอย่าง หรือหัวใจเต้นแรงขึ้นมาเฉยๆ ไม่มีเหตุผล แหล่งข้อมูลบอกว่านี่คือการยืนยันทางจิตวิญญาณ ร่างกายเราทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศที่รับคลื่นพลังงานได้ก่อนที่สมองจะประมวลผลทันอีก
เหมือนสัญชาตญาณดิบเลยนะครับ ที่ร่างกายเรารู้ก่อนสมองจะหาเหตุผลได้ ซึ่งมันก็เชื่อมกับข้อต่อไปเลย
ใช่เลยค่ะ ข้อ ห้า ความฝันที่เหมือนจริง
อืม
ฝันถึงสถานที่หนึ่งแล้วก็ได้ไปจริง ๆ หรือฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แหล่งข้อมูลบอกว่าความฝันไม่ใช่แค่จินตนาการฟุ้งซ่านนะ แต่เป็นภาพตัวอย่าง หรือการดาวน์โหลดข้อมูลจากตัวตนที่สูงกว่าของเรา
โห ทำให้เราต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับความฝันมากขึ้นเลยนะเนี่ย
อาจจะเป็นห้องเรียนลับของเรากับจักรวาลก็ได้
ครับ
มาถึง สอง ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ หก บทเพลงที่มีข้อความ
อันนี้ก็เจอบ่อย
ใช่ไหมคะกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ แล้วเพลงที่เปิดขึ้นมาเนื้อหามันตรงกับสถานการณ์เราเป๊ะเลย
ใช่เลยครับ
เหมือนมีคนมาตอบคำถามผ่านเพลง แหล่งข้อมูลบอกว่านี่คือสัญญาณที่ชัดมาก เพราะดนตรีคือคลื่นความถี่ และข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด ค่ะ การเจอวัตถุบางอย่าง เช่นกำลังกังวลเรื่องเงินอยู่ แล้วก็เจอเหรียญตกบนพื้น
อ๋อ
หรือกำลังร้องขอสัญญาณบางอย่าง แล้วก็เจอขนกสีขาวตกอยู่ตรงหน้าเราพอดี
ทั้ง เจ็ด สัญญาณนี้ถ้ามองภาพรวมนะครับ มันเหมือนเป็นการเชิญชวนให้เราใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้และก็สังเกตมากขึ้น
ค่ะ
มันหยิบเอาเหตุการณ์ธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวัน ทั้งดีทั้งร้ายมาตีความหมายหมดเลย ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามต่อไปว่า ถ้าเราเห็นเศษขนมปังพวกนี้แล้ว มันกำลังนำทางเราไปที่ไหนกันแน่
เป็นการส่งไม้ต่อที่ดีมากเลยค่ะ เพราะในแหล่งข้อมูลเขาก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่า จักรวาลมีข้อความสากล ห้า ข้อ ที่ส่งถึงทุกคนที่พร้อมรับฟังในตอนนี้โดยเฉพาะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณไม่ได้ตามหลังใคร คุณอยู่ในจุดที่ควรอยู่พอดีแล้ว
โห
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าเพื่อน แต่จักรวาลบอกให้หยุดเปรียบเทียบเลย เพราะตารางเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นข้อความที่ปลดล็อกความกดดันได้ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดีย
จริงค่ะ ข้อ สอง การพังทลายที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งจำเป็น อะไรก็ตามที่เพิ่งพังลงไปในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรืองาน
อืม
มันจำเป็นต้องพังเพราะมันถูกสร้างบนรากฐานที่ไม่แข็งแรงพอสำหรับอนาคตที่เรากำลังจะไป จักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่ให้เราสร้างสิ่งที่แข็งแรงกว่าเดิม
ข้อนี้ให้มุมมองที่ต่างไปเลยครับ แทนที่จะมองว่าการพังทลายคือจุดจบ
ใช่
มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่จำเป็น
ใช่ค่ะ ข้อ สาม เชื่อมั่นในความรู้สึกและสัญชาตญาณของตัวเอง คุณอาจจะกำลังสงสัยในตัวเอง หรือฟังเสียงคนอื่นมากไป แต่จักรวาลบอกว่าลึกๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรใช่ เสียงเงียบๆในใจนั่นแหละคือเข็มทิศ
เออ น่าสนใจนะครับ สามข้อความแรกนี้มันเน้นไปที่การยอมรับปัจจุบันคือข้อ หนึ่ง
ค่ะ
การปล่อยวางอดีตคือข้อ สอง และการเชื่อมั่นในตัวเองเพื่ออนาคตคือข้อ สาม มันครอบคลุมมิติของเวลาครบเลย
เป็นการวิเคราะห์ที่เฉียบคมมากค่ะ แล้วมันก็ส่งต่อไปยังข้อ สี่ พอดีเลย ถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวต่อไป
ครับ
คุณอาจจะลังเลอยู่ แต่จักรวาลกำลังบอกว่า ตอนนี้แหละคือเวลาที่เหมาะสม สัญญาณต่างๆที่เห็นคือไฟเขียวให้ออกเดินทางได้แล้ว และข้อสุดท้าย ข้อ ห้า ค่ะ คุณกำลังได้รับการปกป้องอยู่เสมอ เรื่องที่ไม่สมหวังหรือคนที่จากไป อาจไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการปกป้องจากจักรวาล เพื่อนำเราออกจากทางที่ไม่ใช่สำหรับเรา
ข้อความทั้ง ห้า นี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคำปลอบโยน แล้วก็คำกระตุ้นเตือนจากผู้ปกครองที่มองการไกลเลยนะครับ
อืม
แต่การรู้ว่ามีสัญญาณอยู่เป็นเรื่องหนึ่ง การจะรับรู้มันได้จริง ๆ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็ไม่ได้ทิ้งเราไว้กับทฤษฎีนะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เอาไปใช้ได้จริงเลย
ครับ เขาให้แนวปฏิบัติมาด้วย ห้า ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ทำได้ทุกวันเลย ขั้นตอนแรกคือการปฏิญาณตอนเช้า
ยังไงคะ
ตื่นนอนปุ๊บ ให้วางมือบนหัวใจและพูดว่า จักรวาล ฉันพร้อมรับฟัง โปรดแสดงสัญญาณให้ฉันเห็นในวันนี้ มันคือการตั้งเจตนาที่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มวันเลยว่า วันนี้ฉันจะเปิดรับ
อ๋อ เหมือนการเปิดสวิตช์เครื่องรับสัญญาณของเราเลย
ถูกต้องครับ ขั้นตอนที่ สอง การฝึกการตระหนักรู้
ค่ะ
ระหว่างวันให้ลองหยุดพักทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตั้งแต่เช้ามาฉันได้รับสัญญาณอะไรบ้างหรือยัง เป็นการเช็คอินกับตัวเองบ่อย
แค่หยุดคิดสักนาทีก็อาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ๆ แน่นอนครับ ขั้นตอนที่ สาม การตอบสนองด้วยความขอบคุณ ทันทีที่รับรู้ถึงสัญญาณไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ให้กล่าวในใจหรือพูดเบาๆว่า ขอบคุณ ฉันได้รับแล้ว
เหมือนการตอบกลับว่า รับทราบ
ใช่เลยครับ เพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าข้อความส่งถึงแล้ว และขั้นตอนที่ สี่ การทบทวนตอนเย็นก่อนนอน ให้ใช้เวลาทบทวน แล้วก็จดบันทึกสัญญาณที่ได้รับในวันนั้นลงสมุด
อืม การจดบันทึกน่าจะช่วยให้เห็นรูปแบบที่ชัดขึ้นเนาะ
ใช่ครับ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการฝึกความไว้วางใจ เมื่อเราเจอสัญญาณที่ไม่เข้าใจ ให้พูดกับตัวเองว่า ฉันยังไม่เข้าใจสิ่งนี้ แต่ฉันเชื่อว่าความกระจ่างจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม เป็นการปล่อยวาง แล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการ
เป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริงแล้วก็ดูไม่ซับซ้อนเลยนะคะ สรุปภาพรวมการคุยกันวันนี้ เราเดินทางจากแนวคิดเรื่องความบังเอิญ ไปสู่การทำความเข้าใจภาษาของจักรวาล
ครับ
เราได้รู้จักสัญญาณเจ็ดรูปแบบ ตั้งแต่ตัวเลขซ้ำๆไปจนถึงการเจอขนุก แล้วก็ได้แนวปฏิบัติ ห้า ขั้นตอน เพื่อฝึกการเชื่อมต่อนี้ด้วย
ใช่ครับ และหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้คือ การเปลี่ยนมุมมอง
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะเชื่อด้านนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ตามนะครับ กรอบความคิดนี้มันกระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และตระหนักรู้มากขึ้น มันคือการเปลี่ยนจากรู้สึกว่าเป็นแค่ผู้รับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ ไปสู่การเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์กับจักรวาล
เป็นการดึงพลังกลับมาสู่ตัวเองเลย
ใช่ครับ
แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน เราอาจจะเริ่มถามใหม่ว่า เรื่องนี้กำลังพยายามจะบอกอะไรฉัน
ถูกต้องครับ แค่เปลี่ยนคำถามชีวิตก็เปลี่ยนทิศทางได้เลย และในแหล่งข้อมูลก็ทิ้งท้ายไว้น่าขบคิดมากครับว่า วันนี้คือประตูมิติ และหน้าต่างแห่งโอกาสในการรับฟังนี้ ไม่ได้เปิดรอเราตลอดไป
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ
ถ้าเราเริ่มมองหาสัญญาณต่างๆ เหล่านี้ แล้วเราก็มองเห็นมันบ่อยขึ้นจริง ๆ คำถามคือ เราเห็นมันมากขึ้น เพราะเราแค่ตั้งใจสังเกตสิ่งที่อยู่ตรงนั้นมาตลอดอยู่แล้ว หรือว่าการที่เราเริ่มมองหานั่นแหละ คือการเปิดประตูการสื่อสารกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราจริง ๆ